เอ้ยยับเอ้ยยับจะถ่ายทำไมเนี่ยตีเข่าเลย ผมชื่อสมพลนิสิงห์อนาคตอยากเป็นหมอครับดูดิยังโสซิงซิงนะครับดิ
อืมจบแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เกี่ยวเด้อ
แล้วไอ้ถ้าเราไปลงเฟซได้ผู้ว่าเห็นผู้ใดไปของเฟซน้องเป็นคลิปอีหยังมาอันตอนตอนไปนั่นเนี่ย
โจมตีด้วย
เฮ้ยจะเอา
ไอ้หน้าดำเอ้ย
โอ้ยขาว
ขาวกว่ามึงแล้วกัน
เออมึงขาวกูอยู่แล้วมึงเห็นอยู่แต่กูตาไม่บอด
เอ อมึงอย่าเถียงมึงอย่าเถียง
คุณพี่ครับบอกไปแล้วครับจะส่งได้แค่ห้าตัวลงมาเนี่ยถ้าเขาพันหนักเขาพันเขาตัวลงมา
นี่ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเตะไปเชื้อลงเลยเตะสองขาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงขายจริงหรือขายปลอมนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะขอจับแกข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์มึงละเมิดลิขสิทธิ์แล้วไอ้โจ๊กขอจับมึง
หยุดนะไอ้หน้าดำ
อยู่เลยไอ้หน้าสิว
หลงกู
ทำไมกูหน้าดำผิดหัวใครกูดำตั้งแต่เกิดกูแล้ว
กูไม่ได้ว่ามึงขาวอ่ะ
ตัดเชียงตัดเชียง
มันตัดได้อยู่เหรอ
เฮ้ยกูกลับมากูไปเอาหนังสือคืนแม่มึงวะ
ได้เลยไปแล้วไปรับอย่ากลับมานะมึงไปดิ
ต้องการคดีกระแสมาให้ผมดีดให้
ไปดิไปมึงไปไม่ไป
น้องตัวเองไม่ใช่หรอเขาถามไม่
โจมตีด้วย
เพลงมาจากไหนอีกครับ
ดอกตาไปเลยว่าไป
นี่มีพิโซแล้ว
แค่จ้ะตายอีกไหม
โจมตีโจมตีด้วยสี่สี่พัน
เดี๋ยวก็ตรงนี้ก็มาที่ได้ให้กับ
แม่งสี่หมื่นไปเอาหนังสือเติมไปโจมตีด้วยสลิปเตอร์
นั่งเด่นน้ำปะไปได้เออ
สี่พัน
ลบด้วยนี่นี่ว่าตายอันนี้ตาย
สี่พัน
เออสี่พันบอกแม่งบอกว่าว่าตาย
พี่ว่าตาย
เออว่าตายว่าตายตายตาย
เออคืออยู่ว่าตายมันต้องมีเอฟเฟกต์เกี่ยวอะไรเนี่ยโอ้ได้เลยเดี๋ยวไม่มีไหมกินของอะไรไหมแยก
ถ่ายทุกมุมเลย
จบเทิร์น
อ๋อ
ดูการ์ดดูการ์ด
โชว์เลยครับโชว์เลย
โอเคครับ
ลงยูทูบด้วยมึงไง
เอาไปลง YouTube ละ
ไปลงเลยไปลงเลย
จัดให้ครับ
เดี๋ยวกูจะเปิดเบิ้ง
บ้าเดี๋ยวมึงมีคอมไม่ดิ
นี่เฮ้ยกูว่านั่นเรียกว่าแม่น
เอ้ยดึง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 นั่นก็ อันนี้เสียหนึ่งนะ ไหนกัน
ประมาณนี้สุดๆไปสอง
ไปไม่เห็นอย่าง โจมตีด้วยดิจิตอลห้าพัน
เปล่าถ่ายไปลง YouTube
ห้าพัน
สองพันตู้
อันเบิ้งเด็กหน่อยเด็กไทยเสียบอลเนาะใจใจ
แล้วโอ้ยนี่เรา การในมือกูเขียบเลยนะ
ตายตายยังตายนะ
แม่ จบที่แล้ว เดี๋ยวจังโอ้ยกูหนัก
โอ้ดักการทั้งมือดี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าบ้านมึงตี
โอ้ยดิจิทัลไม่มีก็ได้อะ เร็วไปแสง จบหมดเดียวเลย
นึกว่าแพ้เนี่ย
โจมตีด้วย sapirid ทั้งหมดสี่ตัว ครับเป็นตัวไหน
เบรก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 ขาแพ้แล้ว ยาอ่อนปะ
เออชนะแล้วครับพี่น้อง
เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวตามเดี๋ยวเอา
บอลเลย อุ้ย โจ๊กก็เดี๋ยวกูอะไรโจ๊ก
แป๊บเดียวจ้ะ กูเลยขึ้นตั้งสี่หมื่นแล้ววันนี้เกินสี่เสียค่าครับ
เขาเล่นเป็นยี่สิบมือ เออเขาเล่นเป็นยี่สิบกว่าเทิร์น เล่นไหม